สวัสดีค่ะ สวัสดียามเย็นค่ะ แม่กิ่งออกไปรับลูกๆมาแล้วค่ะ แต่ละคนก็จะครวญครางกัน เพราะว่าไม่ชินกับการใส่เสื้อผ้าค่ะ แม่กิ่งใส่เสื้อผ้าให้เด็กๆ อันนี้ทองอ้นของเรา เด็กๆพอใส่เสื้อแล้วเดินกันไม่เป็นเลยค่ะ ทองอ้น ส่วนอีกสองสาวของเราก็คางฮึมฮัมฮึมฮัมเนี่ยค่ะ ทองทวีของเรา เป็นยังไงลูก ฮะ มันไม่ชินเลยใช่ไหม มันไม่ชินเลยใช่ไหม ทองทวีของแม่ เอ้า แล้วทองมณีทำไมมานอนอยู่ตรงนี้อะลูก เด็กๆไม่ชินกับชุดค่ะ ก็เลยยังเดินกันไม่เป็น เดินไปกันไม่เป็น แม่กิ่งก็เลยเอาที่นอนลงมาปูให้นอนตรงนี้กัน เดี๋ยวให้เขาชินกับชุดกันก่อน แล้วค่อย แล้วค่อยปีนป่ายได้ค่ะ ค่อยว่ากัน เพราะว่าตอนแรกเอาเขานอนในกรง เขาก็พากันกิ้งลงมา เออ ไม่เอาลูก ไม่เอา จะเกเรพี่เขาได้ยังไง ยังมีแรง ยังมีแรงเกเรอยู่ค่ะ ทองมณีของเรา ไม่เอานะลูก ทองอินไม่ทำพี่เขานะ ไม่เอานะลูกนะ สงสัยรุ่นต่อไปต้องใส่ชุดให้บ่อยๆแล้วค่ะ จะได้ชินกับชุด จะได้พากันเดินเองได้ หรืออาจตอนนี้อาจจะยังมึนๆยาด้วยอะค่ะ ก็เลยยังยังไม่ค่อยเท่าไหร่ อ่าวิ่งไปโน่นละ ไปโน่นละ ทองทวีของเรา โอ้โอ้ไม่วิ่งลูกไม่วิ่ง ไม่วิ่ง ไม่วิ่ง ดูนะคะ ลักกี้เดี๋ยวก่อนนะลูกนะ แม่กำลังยุ่งกับน้องๆอยู่ลูก ฮะ แม่กำลังยุ่งกับน้องๆอยู่ ทองอ้นจะไปไหนลูก ไม่เดินกันนะคะ วิ่งกันอย่างเดียว คิดว่าคืนนี้น่าจะยังไม่ชินค่ะ พรุ่งนี้เขาน่าจะชินกับชุดกัน แม่กิ่งให้ดูลูกสาวนะคะ คนควนคาง ทองมณีของเรา ก่อนหน้านั้นพอเอาเข้าบ้านปุ๊บชุลมุนวุ่นวายกันค่ะ ทองทวีดีหน่อย ทองทวีหลับ ทองทวีหลับอยู่ในบ้านสีชมพู แต่ส่วนทองอ้นกับทองมณี ไม่หลับเดินผ่านไปทั่วค่ะล้มลุกคลุกคลาน แม่กิ่งก็เลยเอามานั่งกอดปลอบใจ ลูบหัวลูบคางให้แล้วก็คางเนี่ยค่ะ คางหึมหึม เมื่อกี้ปลอบทองอ้นไปแล้วตอนนี้ก็กำลังปลอบทองมณีอยู่ค่ะ อืม หนูตกใจกลัวเหรอลูก ไม่เป็นไรนะลูกนะแม่ปลอบใจหนูนะลูกนะ เออไม่โวยวายร้องโวยวายแต่ใจค่ะ ร้องโวยวายแต่ใจ ต้องกอดอุ้มปลอบใจกันก่อนค่ะ ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร ลูกนะ เดี๋ยวก็หายเจ็บเดี๋ยวก็หายเจ็บแล้วหนูก็ชินใส่ชุดนะลูกนะ อืมคำรามทำไมล่ะลูก มีร้อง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 โวยวาย เมื่อกี้ลักกี้ก็ร้อง ร้องตามสไตล์ของเขาอะค่ะร้องติดสัตว์แล้วก็ร้องเห็นแม่อยากออกจากกรง แม่กิ่งก็กำลังชุลมุนวุ่นวายกับสาวๆอยู่ ตอนนี้ทองอ้นก็ไปนอนใต้โต๊ะ ไปซุกนอนอยู่ใต้โต๊ะ ทองมณีน้องน่าจะยังไม่ฟื้นยาดีเอ้ทองทวี น้องก็เลยนอนอยู่ในบ้านบ้านสีชมพู มีทองมันทองมณีเนี่ยค่ะ ที่ยังบ่นฮึมฮัมฮึมฮัมโวยวายโวยวาย ลูกสาวแม่ไม่เป็นอะไรแล้วนะลูกนะ แม่ปลอบใจ แม่กอดปลอบใจนะลูก พอเรากอดก็จะนิ่งนะคะ แต่ถ้าเราไม่กอดน้องก็จะโวยวายโวยวาย อยู่แบบนี้ค่ะ ตบหลังตบตูดให้ก็เหมือนเด็กอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแมวหรือว่าเป็นคน เขาก็คือเด็ก เรากอดเราปลอบเขาเขาก็จะหาย หลับแล้วค่ะ ทองมณีของเราหลับในอ้อมกอดของแม่ ไม่อย่างนั้นเขาจะโวยวายโวยวายคำราม แม่ลูบหัวให้ แต่ตอนนี้หลับแล้ว แม่กิ่งก็คงจะทำอะไรไม่ได้ค่ะต้องอุ้มเขาไว้อย่างนี้ เพราะว่าแม่กิ่งอยากให้เขาหลับค่ะเพราะน้องจะได้พักผ่อน ส่วนทองทวีของเราก็หลับอยู่ในบ้านสีชมพูค่ะ หลับอยู่ในบ้านสีชมพู กลุ่มนี้อย่าเกเรนะลูก แม่กำลังยุ่งอยู่นะ แม่ยุ่งอยู่พวกหนูอย่าเกเรนะลูกนะ เนี่ยค่ะแต่ละคน เอาเรื่องมากเลยค่ะ กว่าจะหลับได้ เขารู้ว่าเขาอยู่ในอ้อมกอดแม่แล้วเขาปลอดภัย เขานอนหลับนิ่งเลยค่ะ